สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วใส่หมู วัตถุดิบนะครับ จะมีเส้นใหญ่ คะน้า หมู กระเทียม ไข่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ พอเราใส่น้ำมัน ผัดน้ำมันจนร้อนนะครับ เราเตรียมกระเทียมได้เลยครับ หลังจากนั้นเราใส่กระเทียมลงไปนะครับ ผัดกระเทียมนะครับ ให้หอม ให้เหลืองนะครับ ขั้นตอนการทำผัดซีอิ๊วก็ไม่ยากนะครับ ทุกคน ทุกคนลองลองไปทำกันดูได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราผัดกระเทียมเหลืองแล้ว ให้นำหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปผัดได้เลย ผัดจนเข้ากันกับกระเทียมให้หอมสุกนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรมากนะครับ ก็ผัดให้หมูมันสุกนะครับ ไม่ต้องแห้งมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หมูแข็งนะครับ แล้วทานรู้สึกไม่อร่อยนะครับ ต่อไปนี้เราขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนถือไม่ว่างแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเตรียมไข่เลยครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าอยากใส่ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง ส่วนเรานะครับ ใส่ สองถึงสาม ฟองเลยครับ เพราะว่าอยากได้ความมันความครีมของไข่ครับ หลังจากนั้นเราตอกไข่ลงไปนะครับ ให้ครบจำนวนที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ผัดไข่นะครับ ให้พอเป็นชิ้นๆนะครับ ไม่ต้องขยี้มากนะครับ เพราะว่าจะทำให้รู้สึกไม่ได้ texture ของไข่สักเท่าไหร่นะครับ พอเราผัดไข่ได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เรานำคะน้าที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปผัดได้เลย ตอนขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผักเขาค่อนข้างมีความแข็งนะครับ ทั้งก้านคะน้าและใบนะครับ คนไหนที่สนใจเมนูนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองทำดูได้นะครับ ขั้นตอนเทคนิคในการใส่ผักนะครับ ก็เราสามารถนะครับเติมน้ำลงไปได้นะครับ ผัดกับผักนะครับ เพื่อให้ผักมันสลดไวนะครับ แล้วสุกไวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราผัดผักนะครับ กับเครื่องทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เรานะครับนำเส้นนะครับที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เส้นที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็นำเส้นนะครับ ไปคลุกกับซีอิ๊วดำนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะมาผัดก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรุงนะครับ ส่วนที่เราปรุงนะครับ ก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลาแล้วก็รสดีนะครับ เครื่องปรุงแล้วแต่คนชอบนะครับ รสชาติของผัดซีอิ๊วนะครับ ก็จะออกมา หวานนำนะครับ เค็มปลายๆนะครับ ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมากนะครับ หลังจากนั้นที่เราปรุงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะ กระเด็นนิดนึงนะครับ เราสามารถใช้ที่คีบหรือตะเกียบนะครับ ขยี้ขยี้เพื่อให้สัดส่วนนะครับ เข้ากันได้เลย เมื่อทุกอย่างนะครับ เริ่มเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลองชิมรสชาติดูนะครับ ขาดตรงไหนก็ชอบรสอะไรก็สามารถเติมลงไปได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดซีอิ๊วใส่หมูครับ เมนูนี้นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ประจำบ้านของหลายๆคนนะครับ หรือเป็นเมนูทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะทานอะไรในวันนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ Subscribe ให้ด้วยนะครับ